รีวิวบางส่วนจากผู้เข้าอบรมสถาบันKASMEในรอบที่ผ่านมา คุณสุชาดา มุนิเมธี ผู้ประกอบการจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ต้องการอบรมเพื่อนำไปปรับใช้กับทางร้าน สามารถนำเนื้อหาการอบรมไปปรับใช้กับกิจการได้จริง คุณประวิทย์ เนตรธุกุล ผู้ประกอบการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เนื้อหาตรงประเด็น หลักเกณฑ์หลักกฎหมายดี และภาษากฎหมายไม่เยอะ อาจารย์สอนให้เข้าใจง่าย ช่วยให้เราคิดต่อยอดเองได้ และสอบถามอาจารย์ได้ คุณนา นักบัญชี และผู้ทำบัญชี จังหวัดระยอง เลือกอบรมเพราะเนื้อหาหลักสูตรน่าสนใจ และต้องการนำความรู้ปรับใช้เพิ่มเติมให้กับลูกค้า หลังจากอบรม เนื้อหาตรงประเด็น อบรมไม่น่าเบื่อ เนื้อหาหลักสูตรอยู่ในกรอบไม่หลุด และรีวิวอื่นๆ ทั้งการบอกต่อและผ่านช่องทางสื่อโซเชียล สถาบันKASMEขอขอบพระคุณผู้เข้าอบรมทุกท่านเป็นอย่างสูง กับความมั่นใจในหลักสูตรอบรมนับตั้งแต่ปี 2548 ค่ะ